สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งครับ บรรยากาศช่วงข้าวแลงครับ อยู่ บริเวณสวนน้ำดีดีปาร์คครับหนองแคสระบุรีโอ้ยเปิดเพลงสตริงครับเนี่ย ได้บ่เนี่ย เพื่อติด ลิขสิทธิ์ที่ห้านี่ผู้ขา ไทยแล้วลบไทยแล้วลบ <laughs> ลงบ่ได้ บรรยากาศหน้าร้านตอนนี้ครับ พร้อมแล้วครับบัดนี้ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องยังแต่ซาวเช็คเท่านั้นครับบัดนี้ จากบรรยากาศแดดร้อนๆว่างเว้นครับเดี๋ยวนี้ลมมีมี เบิ่งครับเบิ่งต้นไม้แล้วครับลมนี่ดีอย่างนี้ บรรยากาศเย็นๆมาแล้วครับพี่น้อง สีสันสดใสสวยงามนี่พี่น้องทั้งสิวทั้งแหล่ ทั้งสิวทั้งแหล่ทั้งแดงใจไว เดี๋ยวออกไปข้างนอกสะก่อนพี่น้อง มันบ่เป็นเพลงสตริงหรอกเป็นเพลงลูกทุ่งใส่แรป แต่ว่าติดบ่บ่บ่นี่พี่น้อง ของการตองการตองแกมมี่นี่บัดนี้ ได้บ่เนาะ บ่ได้ก็เอาใหม่ซั่นล่ะเนาะ อย่างนี้จากเล่าขึ้น ซุ่มบูธเอ็มร้อยเปิดครับ บรรยากาศตอนแดดร่มลมตกครับมีร้านนั่งชิวนะพี่น้อง มาล่าหน้าบ่อ ร้านนั่งชิวครับเครื่องดื่มพร้อม เครื่องดื่มเพียบพร้อมครับ ขาดแน่แต่ปัจจัยครับขันปัจจัยปัจจัยหลายมาเลยครับ ทุนทรัพย์หลายมาเลยครับพี่น้องครับ เต็มเกือบเต็มบก ข้างในก็หลายเครื่องดื่ม เป็นช่วง เทศกาลสนุกสนานครับ ประเพณีปีใหม่ไทยช่วงเทศกาลสงกรานต์ใกล้สิมาฮอดแล้วครับคืบคลานเข้ามาฮอดวันที่ห้าแล้วเดือนเมษา อีก สี่ห้ามื้อก็เข้าเทศกาลเตรียมตัวแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางบ่อน้ำมีคนเล่นอยู่บ่ตอนนี้ ตะเว็นตกดินแล้ว ยังยังมีเด็กน้อยเล่นอยู่ตัวนี่เต้นขยอกขยะอยู่พุ่น อยู่ไอ้ ห้องเล่นน้ำว่าล่ะยังเล่นอยู่พุ่น บรรยากาศแดดร่มลมตกหกโมงครึ่ง ลมดีดีบัดนี้พี่น้องลมเย็นสวยๆเลยครับ บริเวณหนองน้ำครับ บรรยากาศ บริเวณหน้างานครับ วันนี้มีเสื้อมาขายนะพี่น้องเสื้อใช้เทศกาลสงกรานต์ครับ รัตนพรแบรนด์มา มาขายหลากระถาเส้นให้อยู่นั่นแหละครับพี่น้อง ย่างไปทาง บริเวณหน้างาน พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ คนก็เริ่มทยอยมาจับจ่ายซื้อของอยู่ของกิน ผู้ลางคนก็หอแต่ขึ้นจากหนองน้ำครับ หอแต่ขึ้นจากหนองน้ำก็มี พระเพิ่นเปิดเพลงฝรั่งอีกแล้วโง่ขึ้นเฮา สุดยอดสุดยอดโอ้ปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำมาแล้วปืนฉีดน้ำมาแล้ว อยากเล่นแต่น้ออยากเล่นแต่น้อปืนฉีดน้ำเนาะ คนเริ่มหลายแล้วพี่น้องครับ ไส้หมูสู้ไหม ชิ้นละสิบบาทตอนละสิบบาท เป็นตาอร่อยครับเป็นตาอร่อย ขอบคุณครับขอบคุณ อันนี้ไข่ห้างหังครับ บ้านเฮาเอิ้นไข่ห้างหังครับ คน
แยกน้ำจิ้ม
แยก ว่าติดบ่เนาะบัดนี้ เอาเพลงเพลงสี่มันติดลิขสิทธิ์บ่เสี่ยนนท์ <laughs> ถ่ายถิ่มหลายอันแล้วนี่บ่ได้ <laughs> ถ่ายถิ่มหลายสองสามคลิปแล้วเด้อนี่ โอ้ยย่างหนีกันว่าซั่น บรรยากาศด้านในครับพี่น้องโอ้ยย่างไปไสมีแต่ลิขสิทธิ์พี่น้องถ่ายถ่ายก็เอาบ่ได้คลิปก็ได้ ถ่ายหน้างานก็บ่ได้มีมีมีลิขสิทธิ์แหมทางพู้นก็เปิดแต่เพลงฝรั่งแหม ฮะ ได้ลบถิ้มเด้เดี๋ยวนี้
สรุปแล้วแก้เอา แก้เสียเวลาอีก
เออแก้เสียเวลาล่ะคือว่า
เรียบร้อยมันเปิดร้องเพลงคาราโอเกะแล้วเรียบร้อย
เออว่าหั้นเปิดเพลงฝรั่งพร้อมแหม
ดีป่ะวัน
ย่างไปไสมีแต่ลิขสิทธิ์มีป๋า
ฮะ
ย่างไปไสมีแต่ทางนอกก็เปิดแต่เพลงฝรั่งไปไทยก็บ่ได้
โอ้ยลบมันทิ้งเอา
<laughs> ได้โง่ขึ้นมาอีกเลย เออ บรรยากาศตอนนี้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอาเก้าอี้มาจองแล้วเด้ จองหม่องจองบ่อนแล้วเด้ครับพี่น้อง พร้อมครับใกล้สิซาวเช็กแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พี่น้องทางสุพรรณมื้ออื่นพ้อกันเด้อครับเด้อวัดป่าเลไล ไปไหมพรุ่งนี้ มัน
ไปพรุ่งนี้วัน
ไม่ไกลเลยเนาะ
ร้อยกว่าโลมั้ง
ไม่ไม่ร้อยเหรอ
เอ็นบางคนจับแปดสิบแต่ว่าเดี๋ยวผมจับไปมันร้อยโล
เราเราต้องไปยังไง
ผมไปสายสามสิบสามอ่ะ
ไม่คือออกไปนี่ต้องต้องกลับไป
ไม่รู้เส้นไหน ไม่รู้ว่าเส้นสามสิบสามไม่รู้ว่ามันสามสามสามห้าละ มันออกไหนนี่เส้นนี้มั้งเนี่ยสาม
ไป ไปไปนี่วนไปโรจนะนี่โรจนะอยุธยาข้ามฝั่งโน้นไปก็สุพรรณแล้ว
ก็แล้วแต่ว่าจะเดินทางไหน
อ่า
แต่พาจับยีวิตก็มันประมาณร้อยโลอ่ะ
โอ้ประมาณนี้เนาะ อยู่ในตัวอำเภอเมืองเนาะ อำเภอเมืองวัดป่าเลไล
ไปรถทางนู้นก็ได้ไปเส้นใหญ่อ่ะ เส้นใหญ่ง่ายเส้นใหญ่อ่ะ
เออเส้นใหญ่สะดวกดีเหมือนกัน
ถ้าไปเส้นเล็กอ่ะมันลำบาก แต่รถเล็กกับผมไปได้รถเส้นเล็กอ่ะ
ครับครับ ล่าสุดประมาณนี้ครับพี่น้องอยากถ่ายแนวอยู่ในกินเลยพี่น้องเขาเจ้าเปิดแต่เพลงฝรั่งก็เลยถ่ายบ่ได้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆสวัสดีบ๊ายบายปูน